Is he alive?
Isaac Clarke. I'm going to show you some images and I want you to tell me about them.
It was just a short little but things in my head. So much shit in my head. What did the symbols whisper?
Where are you going? It's not over between us. You can't run away forever.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม Final Fantasy เชี่ยผิดเกมเกม Dead Space 2 นะครับ ซึ่งไม่ได้เล่นกันมานานแล้ว คราวนี้เราก็จะมาสานต่อให้มันจบๆไปกันสักที เนื่องจากว่าไม่ได้นาน จึงทำให้ลืมอะไรไปบางอย่าง แต่อย่างว่าผมไม่สนใจหรอก เล่นไปดีกว่า Let's go เฮ้ยหวัดดีจ้าน้องสาวเอ้ย อะไรวะเนี่ย ไดน่า
You're a unitologist.
ถูกต้องนะครับ
Oh, of course you are. Why did I trust you?
เรา ทำไมไม่เชื่อล่ะ
Well, you didn't have a choice, Isaac.
ไม่มีตัวเลือกอะไอแซค
I told you there was a cure and you came running.
<laughs> ไม่ใช่ ไม่มีตัว เลือกอะ
Why are you doing this? Why can't everyone just leave me alone, huh?
You're a dangerous secret, Isaac. EarthGov won't leave you alone because they're afraid you'll destroy their marker.
โอ้ถูกต้อง ผมก็ทำลายมันเองอะทำไมล่ะ ฮะ
After all, you did build it.
เอ้า
What are you talking about?
ผมพูดอะไรไม่รู้เรื่องผมไม่ได้สร้างซะหน่อย นะ
Well, that's why we brought you here.
แม่งไม่ได้มาพูดหรอกนะเธอ
To build markers for us. To spread glorious convergence to the entire galaxy.
โอ้โหดูหน้าตามันน่าถีบมาก
Are unbelievable!
มานี่ขอถีบหน่อยมานี่มานี่
Just give me the fucking cure and let me go.
ปล่อยกูสิ ปล่อยกูสิ พระเอกนะ
Oh, we don't want to cure you, Isaac.
ไม่ เราจะไม่ปล่อยนายนะ
We need that precious little head of yours just the way it is.
เพราะว่า เราต้องการตัวน้อย ขอแตะหน้าหน่อยหน้าหล่อดี เฮ้ยถีบแม่งเลยถีบแม่งเลยกูไม่ได้หืนนะกูแค่อยาก ถีบ
Now would you escort Isaac to the shuttle and put him in stasis?
เอาละ เดินปิดตัวนิดหน่อย โอ้โหให้ตาเถนโรบิน
The last thing we want
แหม
is for him to die.
ทำไปได้ จะเฮ้ยโอ้ยตกใจไฟตันลึงมันเกิดอะไรขึ้นครับมีเครื่องบินนะครับมายิงก็ไม่เข้าใจมันยิงทำไมซึ่งเป็นพวกเอกผมก็ไม่เข้าใจกันนะเพิ่งมาเล่นไม่ได้จำอะไรได้เลยดิถีแม่งมาใส่ไปแล้วไปแล้วแล้ว เฮ้ยเฮ้ยจะยิงนะยิงไม่ได้เป็นฉากนะครับให้เรากดตัวอะไรวะ นะอีอ่ะรู้แล้วโอ้ยกดทีกันเนี่ยกูเนี่ยโอ้ อุ๊บเชื่อรอดเลยครับพี่น้องครับทีนี้ก็ ตรงนี้เหรอโหโดนยิงไปกี่นัดแล้วเนี่ย เลือดไหลโลหิต เอ๊ะ ทีนี้นะครับก็มาต่อกันเลย เราจะไปลุยต่อเฮ้ยไม่ใช่ได้ลุยแล้วล่ะ ตัวบอลเลยกลัวแล้ว รอดไหมเนี่ยชีวิต จะรอดไหมเนี่ย นี่ยิงแม่งมันต้อยขู่เหรอขู่เหรอขู่เหรอฮะขู่ฮะน้อง ไปแล้วรอดแล้วไม่รอดอีกแหม เฮ้ยเดี๋ยว นี่อีกรอบหนึ่งเป็นไงตายยัง เอ้ยเอ้ยเอ้ย กูจะตายแล้ว รอดสักทีนะ ลอยไปไกลตกใจมาก ซึ่งตอนนี้นะครับก็ยากมาก ยากมากเพราะไม่รู้จะสู้ไงหนีแม่งไม่ได้รู้เนี่ย เลื่อยก่อนไปแล้ว เอ๋วิ่งแล้วเอ๋ ไปดู อ้าวมาช่วยแล้วเหรอเอ้ยมึงไม่ได้ช่วยกูนี่หว่า ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะอย่าพึ่งหรือว่าอาจจะ กูว่าแล้ว มันต้องเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา สู่ความว่างๆเฮ้ย ตามมาจองล้างจองผลาญ แหม บินหนีแล้วอุ้ยไม่ทันได้บินเลยอุ้ยต้องยิงเจ้านี่แหละครับนี่เป็นไงล่ะเทพปะล่ะ โอ้โหกระเด็นออกมาได้ยังไงเนี่ย ยังไงครับคุณไอแซครู้สึกไงบ้างครับ รู้สึกว่าฝันร้ายกูยังไม่จบ <laughs> ชึบก็ chapter ที่6แล้วนะครับ ชึบโอ้ตกมาตรงไหนวะตรงนี้ใช่ไหม ว้าว power new
Isaac!
เย้ เฮ้
Isaac, are you there?
ว้าว ว้าวว้าวว้าว
Can you hear me?
What do you want, Strauss? Look, it's over.
โอ้มีเงินด้วย เฮ้
All my plans just blew out the window.
No, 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 it's not over.
อ๋อ
At least not yet.
ลอ
Isaac, Isaac, we built it. We can tear it down.
ร้องไห้เรื่องเอง เดี๋ย
What, you mean the marker? Do you know where the marker is, Strauss?
It's in the government sector. The government sector, but we have to move now. Now, now, now. Because time is running out for me and for us.
ใช่ ผมจะบอกให้นะว่า
Strauss!
ตั้งแต่นี้ไปจะไม่มีเล่นตลกกันนะ
Shit!
จะตามเนื้อเรื่องจะดราม่าแล้ว คราวนี้จะดราม่าเนื้อเรื่อง ทางนี้แหละจะรีบไปด้วย เพื่อไม่มีการเสียเวลารีบเลย มีอะไรปะวะเฮ้ย มีของไอแฮปนี่หว่ามี save เลยไม่ save ไม่ save กูไม่ save กูเทพ ยังมีแค่ปืนแน่สองปืนปืนของโลก ปืนเดียวก็พอ เริ่มไม่ดีละ มีอะไรบ้าง ชึบมีเงินมีเงินมีเงินมีทองแหม มันร้อนอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ ทางนี้แหละ เจอเฮ้ย ไม่มีอะไร โอ้โถมันตันอะไรวะอ๋อ โอเคกูขอโทษกูผิดเองนั่นแหละ นั่นเงิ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 น ไปต่อครับ โอ้โห ที่ไหน อย่าเพิ่งโอ้โหสิเฮ้ยเชี่ย
They were afraid of us after a session. I remember.
จำไม่ได้นะ
They took us to the machine for sessions, for the steps.
อะไรวะ
I don't remember any sessions.
ผมจำไม่ได้เลยอะจำนู่นจำ นี่จำนั้นไม่ได้เลยไปเถอะเริ่มไม่ไว้ใจตรงนี้ละ
You're lucky you don't remember. When you do, he starts coming back.
Who? Who comes back?
ใครจะครับใครจะกลับมา
Who?
ใคร
Oh, look at you.
ดูเหมือนเธอจะโต ขึ้นมากเลยนะเนี่ย
You've grown up so much. Where are you going?
Stross, don't follow him.
ไปไหน
He's not really there.
ไม่ทันแล้วตอนนะครับเขาไปโดน
You're tight.
บางตัวมานะครับ
All surviving squads are ordered to fall back.
จึง เกิด เหตุการณ์อย่างนี้แหละ เขาบอกว่าที่ไอแซคอะยังไม่เห็นภาพหลอนนั้นถือว่าดีมากถือว่าโชคดี ผมเองก็คิดว่าอย่างนั้นชิปเป่งละนี่ยิงขายิงขายิงขาแล้วดูว่ายิงแขนยิงแขนแล้วก็ยิงแขนแล้วก็เอามาเสียบตัวเองโอ้โหมันหล่อจุงเบยอะ ให้ตายเถอะ โอเค น่ายิงขายิงขาไม่โดนยิงขายิงขายิงไม่โดนยิงโดนแล้วโดนแล้วยิงไอ้อย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้ปุ๊บเรียบร้อยนะพี่น้อง โอ้โห โอ้ยเชี่ยแล้วเชี่ยแล้วตาย ออกไปมึงทำกูเลยนี่เนี่ยเจ็บไหมครับพี่น้องเป็นไงล่ะพี่น้องเจ็บไหมล่ะฮะโอ้ยไม่ฟังไม่ใช่ไม่ฟังหรอกโอ้ยเชิดเชิดตอนเนี้ย เข้ามาอย่าเข้ามากูยิงเข้ามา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 กูยิงนะมึง เฮ้ยเดี๋ยวกูจะแน่เจอตะเลดเป็ดตะเลด ตะเลดเป็ดเจอกูไปแล้วไปแล้วมายุ่งกู เชี่ยเอ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย อ้ายิงผิดโอ้ยเชี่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 ย มึงทำไม ทำไมฮะ ทำไมทำไมอ้า เชี่ยเชี่ย ทีเดียวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโอ้ยเชี่ยเชี่ยเอา อุ้ย อุ้ย โถแน่จริงมาอีกสิ โถเนี่ยต่อให้ 3-4 ตัวเนี่ยโถ นึกว่าจะเก่งแค่นี้ เห็นเก่งเลยตายตายไม่เห็นเก่งเลยจู ไม่เห็นเก่งเลย ดูสิ เอามาใหม่เนี่ยฮะ เราไม่ได้ใช้พวกปืนอะไรกันสักหน่อย หอบเลยเนี่ย พี่ไอแซคเรา มองหน้าศพมองหน้าศพ แหม ทำเป็นเข้ม <laughs> เสียงเริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้วโอ้ยโผล่มาได้ยังไงเมื่อกี้ยังไม่เห็นเลยฮะ เริ่มไม่ดีแล้ว เริ่มไม่ดีแล้ว นี่หักไป โอ้โหเรามันลำเป็ดจริงๆ โอ้โหกูนี่แม่งลำเป็ด <laughs> เจอนั่นเข้ามาดิ นี่เดี๋ยวเจอขวานนรก ตายแล้วไปต่อดีกว่า ชึบ เฮ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยวมึงเหรอฮะมิสเตอร์แชร์ไม่ใช่อ๋อ ไอ ขยะไอ bicycle มึงใช่ไหมฮะ bicycle ฮะฮะฮะ bicycle ฮะ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะมันเอา bicycle หรือว่าไลหรือว่ารีนะ ซีไลเคิลไลซิเคิลโอ้ช่างกู เมาส์เนี่ยครบม็อบ ไปโดนแรงมาก มาดูมันมีอะไรซื้อขายมั่ง ชึบชึบแชบแชบนี่ก็มีแค่นี้แหละครับแล้วก็จะซื้อเลือดไปเติม ผิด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 นี่เต็มแล้วครับ กดหนึ่งทีแล้วก็ซื้อใหม่ โคตรอัจฉริยะเลย <laughs> อุ้ยตายตายอยู่ใครก็ตายหมด มีชุด engineer ด้วย แม่ละชุดรปภเนี่ยเจ๋งสุดแล้วล่ะใน3โลก ก็ ไปที่อะไรเนี่ย The public area is time for half โอเค จุดเคลื่อนย้ายบุคคล ใช่ไหม โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ยเนี่ยฮะ ไม่น่าไว้ใจทางนี้ละต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนี่ไงล่ะโอ้โหคุณโคตรอัจฉริยะเลย มีอีกไหมอ่ะไม่มีแล้วเธอ ตายอ่ะมันเดี๋ยวมันตายยัง นี่กูเจออยู่นี่เป็นไงฮะตายยัง ตายแล้วใช่ไหมตายแล้วโอเคโอเคตายแล้ว โอ้ ยิงก็ได้นี่หว่า แต่มันเปลืองลูกกระสุนอุ้ยมีหมวกกันน็อกด้วยนี่ดู ไอ้เสร็จ ไม่น่าเลยเอาใหม่นี่แน่ โอ้โหโคตรหล่อเลยอ่ะฮะ ตายยังตายแล้วตายแล้วโอ้มีแต่ก้อนเนื้อตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงคู่ โอ้ยไม่น่าใช่ไอ้ตัวนี้ ตายเถอะมึงอะตายไปเถอะ สั่งให้ตายก็ต้องตายสิ อย่าลืมนี่พระเอกหนังนะเว้ย อุ้ยไฟดับไฟดับ ตายใช่ไหมตายแล้ว ตายแล้วใช่ไหมโอเค โอเค อีเดียตนะฮะอู้ มีเงินด้วยขอบใจมาก เรียบร้อยปุ๊บเดี๋ยวเราจะขอทำการ save แต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ จบคลิปเพียงเท่านี้แหละเจอกัน part หน้าก็ได้กันนะ part นี้พอแค่นี้แหละมันเหนื่อย เล็กแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้ว ก็ เรื่อยๆครับไม่ต้องใจร้อนหรอก แป๊บหนึ่งขอ up หน่อย ลำเป็ดมากจุดนี้ จุด up เลยเนี่ยนี่ดู รายการเราจะแบบก็เต็มแล้วล่ะแต่ยังไม่เต็มอ่ะ ที่จะ up มีแค่ speed แล้วก็กระสุนนิดหน่อยเอง Capacity Speed โอเคก็ นี่ Reload no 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 เพิ่มพี่พอนิดหน่อย เอาล่ะโอเคครับเราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับ หมดละสวัสดีครับ